อ่าสมมุติเราปิดไฟเลย เราปิดไฟทั้งบ้านเลยนะครับ แล้วเราใช้ไฟฉายส่อง นะเราใช้ไฟไฟฉายส่องอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนแรกก็อ่าไฟฉายนะ อืม อันนี้ไฟฉายนะ ส่องวัตถุ อ่า มีแสงส่องวัตถุนะครับ อาจจะส่องอะไรลูกบอลลูกหนึ่ง นะส่องวัตถุเนี่ย อ่า เราก็มองเห็น เมื่อเอาไฟฉายเนี่ยออกห่าง ออกห่างนะครับ ส่องในระยะที่ไกลขึ้นนะครับ ส่องระยะใกล้ก็สว่างมากกว่า นะครับ ต่อมาส่องในระยะไกลก็ สว่างน้อยลง นี่ครับ ตอนแรกสว่างมาก พอ พอยื่น พอยื่น เอา เอาแหล่งกำเนิดแสงเนี่ย ออกห่างจากวัตถุมากขึ้น นี่แหล่งกำเนิดแสง นี่วัตถุใช่ไหมครับ อันนี้หลอดไฟจากไฟฉาย นะครับ เมื่อเอาห่างมากขึ้น ความสว่างจากวัตถุก็น้อยลง อืม อ่า อันนี้คือปัจจัยแรกที่ทำให้วัตถุมีความสว่างมากหรือน้อย นะ ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ ก็คือระยะห่างจากแหล่งกำเนิดแสงกับวัตถุนั่นเอง นะครับ ต่อมาอีก อีก อีกปัจจัยหนึ่งคือ ความสว่างเนี่ยจะมาก มากขึ้นเนี่ยเมื่อ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ย แหล่งกำเนิดแสงเนี่ย ให้พลังงานแสง ต่อหนึ่งหน่วยเวลามากขึ้น อืม ก็คือกำลัง กำลังของแสงมากกว่านั่นเอง อ่า น้องฟังอาจจะงงๆนิดนึง นะครับ ก็คือกำลังแสงมากกว่านั่นเอง เหมือนกับว่า หลอดไฟที่ให้พลัง ให้พลังงานแสงมากกว่า นะครับ ก็สว่างกว่า อ่า จบ นะครับ หลอดไฟที่ให้พลังงานแสงมากกว่า ก็สว่างกว่า ส่วนเรื่องหนึ่งต่อหนึ่งหน่วยเวลาเนี่ย ก็คือกำลังนะครับ พลังงานต่อเวลานะครับ ก็คือกำลัง กำลังแสงที่ให้มา ซึ่งถ้าน้องอยากจะเข้าใจลึกซึ้งก็คือว่าบางทีเนี่ย เอ่อ ให้พลังงานแสง อ่า อาจจะให้พลังงานแสง อ่า สมมุติอันไฟฉายอันแรกให้พลังงานแสง สี่ จูล ในเวลา ให้พลังงานแสง สี่ จูลในเวลา หนึ่ง นาที กับอีกหลอดนึงให้ ให้พลังงานแสง สี่ จูลเหมือนกัน แต่ในเวลาถึง สอง นาที อ่า อันนี้แหละ อันนี้ก็กำลังมันก็คือ สี่ จูลต่อนาที ใช่ไหมครับ ขณะที่หลอดไฟอันที่ เอ่อ ไฟฉายอันที่สองเนี่ยแค่ สอง จูลต่อนาที อ่า เพราะฉะนั้นน้องก็จะรู้แล้วว่าตัว สี่ จูลต่อนาทีนี่แหละ ให้ความสว่างที่มากกว่า นะครับ อาจจะให้พลังงานแสงเท่ากัน แต่เวลาเนี่ยไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นพลังงานแสงต่อหนึ่งหน่วยเวลา ก็คือ สี่ นาทีต่อหนึ่งนาที อันเนี้ยแค่สอง อ่า สี่ จูลต่อหนึ่งนาที ครับ ส่วนหลอดไฟอันที่สองเนี่ยแค่ สอง จูลต่อ ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งนาทีเท่านั้นเอง นะ แค่ สอง จูลต่อหนึ่งนาที อันนี้ สี่ จูลต่อนาที เพราะฉะนั้นกำลังในการให้แสงของหลอดที่หนึ่งจะมากกว่าหลอดที่สองนะครับ อันนี้แหละ หลอดที่หนึ่งก็จะมีความสว่างมากกว่า อืม อันนี้ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะครับ น้องก็ฟังสบายๆ ทีนี้เข้ามาถึงชีวิตประจำวันของเรานิดหน่อยก็คือความสว่างที่เหมาะสม นะ เราจะมีเครื่องวัดความสว่าง คือ lux meter นะครับ lux lux meter เนี่ย เป็นเครื่องวัดความสว่าง นะครับ เราก็จะสามารถรู้ รู้ค่าของความสว่าง เอ่อ ที่บนโต๊ะทำงานของเรานะ โคมไฟของเรานะครับ ในห้องของเรา นะ ภายนอกอาคารหรือภายในอาคารนะครับ ในห้องนั่งเล่น ห้องครัว ห้องอาหาร นะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะวัดความสว่างได้นะครับ ทีนี้ความสว่างที่เหมาะสมในการ อาจจะเป็นการอ่านหนังสือของน้องนะครับ ความสว่างที่เหมาะสมเนี่ยนะครับ แต่ละสถานที่เนี่ยก็จะมีความสว่างที่เหมาะสมแตกต่างกันไปนะครับ เช่น เช่น นะครับ อ้างอิงจากหนังสือของกระทรวงนะครับ ความสว่างที่เหมาะสมในสถานที่ต่างๆนะครับ เช่นห้องนั่ง ห้องนั่งเล่นนะ ห้องนั่งเล่นห้องครัวเนี่ย พบว่าความสว่างที่เหมาะสมในห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ลักซ์ นะครับ อันนี้คือความสว่างที่เหมาะสมในห้องนั่งเล่นหรือห้องครัวนะครับ ต่อไปเราลองมาดูห้องอ่านหนังสือ ห้องอ่านหนังสือหรือห้องทำงานก็ได้นะครับ ความสว่างควรจะมากขึ้นหรือน้อยลง ก็ควรจะมากใช่ไหม เราอ่านหนังสือเราต้องใช้ความสว่างมากในการอ่านหนังสือไม่งั้นสายตาก็จะเสียนะครับ ความสว่างถึง ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ลักซ์นั่นเองนะครับ ที่น่าสนใจอีกอัน อีกสถานที่หนึ่งคือห้องผ่าตัด อ่า เวลาผ่าตัดเนี่ยเราควรจะใช้แสงสว่างเยอะๆใช่ไหม เพื่อจะ เพื่อจะ จะได้ผ่าตัดไม่ผิดพลาดนะครับ ต้องใช้ความสว่างถึง ห้าพัน นะครับ ถึงจะเห็นรายละเอียดอะไรที่เล็กๆได้ชัดเจน ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ลักซ์ เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นยกตัวอย่างความสว่างที่เหมาะสมในสถานที่ต่างๆนะครับ ในสถานที่ต่างๆนะ ยกตัวอย่างให้ดู ทีนี้บางทีเนี่ย บางทีถ้าความสว่างไม่เหมาะสมล่ะ ความสว่างเนี่ยบางทีมันไม่เหมาะสมกับตาเรา ความสว่างนี้ ความสว่างบางทีเนี่ยไม่เหมาะสมต่อตาเรานะครับ ต่อตาของเรา ตาของเรานะครับ ก็จะมีกลไกในการปรับแสงนะ ตาของเราเนี่ยมีกลไกในการปรับแสงอ่า เรามาดูรูปนี้นะครับ ตัวที่มีหน้าที่ในการปรับแสงคือ ม่านตานะครับ ม่านตา อ่า ม่านตาคือตรงนี้ คือส่วนที่ยื่นยื่นออกมานะครับ หน้าเลนตานะครับ ที่ระบายสีชมพูไว้ให้ดูนะครับ ม่านตานี่คือม่านตานะครับ ม่านตามีหน้าที่ปรับแสง ปรับแสงนะครับ มาปรับแสงยังไงเอ่ย เราจะเห็นว่าม่านตาเนี่ย อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่หน้าเลนส์ เพราะฉะนั้นเมื่อแสงส่องมานะครับ ถ้ามันส่องมาโดนตรงม่านตาเนี่ย มันก็จะแสงเนี่ยก็จะไม่สามารถผ่านเข้าไปในตาได้ ขณะที่แสงเนี่ยต้องส่องมาที่รูม่านตา รูม่านตาก็คือรูที่ม่านตาเหลือไว้เพื่อให้แสงเข้านะครับ ม่านตาเหลือไว้เพื่อให้แสงเข้า แสงมันก็เข้าที่รูม่านตาได้ เพราะฉะนั้นม่านตาเนี่ย ก็จะสามารถปรับให้แสงเข้ามากหรือน้อยได้โดยการหดหรือขยายรูม่านตาใช่ไหมครับ หดหรือขยายรูม่านตา หดหรือขยายรูม่านตา เพราะฉะนั้น อ่า ถ้า กรณี แสง สว่างน้อย แสงสว่างน้อยทำไง ตาทำยังไง โอ้ย แสงมันน้อยไปมองไม่เห็นเลย แสงมันน้อยไปมองไม่เห็นเลย และม่านตาก็พยายามที่จะปรับให้แสงเนี่ยเข้าตาเรามากขึ้น นะครับ แสงสว่างน้อยเนี่ยต้องการให้แสงเข้าตามากขึ้นใช่ไหม เพราะฉะนั้นม่านตาเป็นยังไง ม่านตาก็ เปิดกว้างขึ้น นะครับ ก็คือรูม่านตาขยายนั่นเอง รูม่านตาก็ขยายใหญ่ขึ้นนะครับ รูม่านตาก็ขยายใหญ่ขึ้น แสงก็สามารถที่จะผ่านเข้าไปในตาได้มากขึ้นนะครับ อันนี้คือกรณีที่แสงน้อย นะ นี่ถ้ากรณีที่ แสงสว่างมากบ้างอะ ก็คือต้องการให้ แสงเนี่ยเข้าตาน้อยลง ใช่ไหมครับ เพราะเพราะมันสว่างไป สว่างไปก็ต้องการให้มันเข้าตาน้อย ให้แสงเข้าตาน้อยลง ม่านตา ปิดแคบลง นะครับ ปิดแคบลง นะ รูม่านตา ก็แคบลง นะ ตอนแรกรูม่านตาขยาย ถ้าแสงน้อยเนี่ยรูม่านตาจะขยาย ถ้าแสงสว่างมากเนี่ยรูม่านตาก็แคบ นะครับ ซึ่งแสงสว่างมากหรือน้อยมากไป หรือว่าน้อยไปเนี่ย ก็มีผลจะทำให้เรติน่าต้องทำงานหนัก นะครับ นะ มีผลทำให้เรตินาเนี่ยต้องทำงานหนัก นะครับ เรตินาต้องทำงานหนัก เพราะฉะนั้นก็จะมีผลต่อสุขภาพของตาของเราครับ เพราะฉะนั้นตาของเราก็จะมีกลไกในการปรับแสงสว่างนะครับ ให้เพียงพอเหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อดวงตาของเรานั่นเองนะครับ ก็จบบทเรื่องแสงเพียงเท่านี้นะครับ อ่า บทต่อไปก็เราจะไปดูเรื่องพลังงานไฟฟ้ากันนะครับ